ค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากวันนี้ก็มาทำ Pick a Deck กันนะคะ deck ที่มีให้เลือกนะคะก็จะมีกระต่ายทารอตแมวทารอตแล้วก็อีกาทารอตนะคะก็สำหรับหัวข้อที่ทำ Pick a Deck ก็คือว่าเป็นหมอดูไพ่ยิปซีดีไหมหรือเป็นหมอดูไพ่ยิปซีจะดีหรือเปล่าที่ทำหัวข้อนี้ขึ้นมาเป็นเพราะว่าน้องๆบางคนกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีดีไหมนะหรือเราทำแค่เป็นฟรีแลนซ์หรือเราทำแค่ช่วยเหลือคนอย่างเดียวนะคะเอาละค่ะน้องๆก็เลือกในใจกันเลยนะคะว่าจะเลือก ไพ่กล่องที่1กล่องที่2หรือกล่องที่3นะคะเอาละค่ะเรามาดูในกล่องแรกนะคะสำหรับคนที่เลือกกระต่ายนะคะ ถามว่า ดูไพ่ยิปซีนะคะเป็นอาชีพจะดีไหมนะคะดูไพ่ยิปซีเป็นอาชีพจะดีไหมสำหรับกล่องที่1เลือกออกมาแล้ว หน้าไพ่ไม่ค่อยสวยนะคะ หน้าไพ่เป็นดังนี้เลยค่ะก็จะมี7ถ้วยนะคะมหาดเล็กถ้วยราชาดาบแล้วก็มหาดเล็กดาบหัวกลับถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเลือก ทำหมอดูเป็นอาชีพเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เหมือนถ้าในหน้าไพ่นะคะเหมือนกับว่าพอทำไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มแบบงงๆหลงทางตัวเองว่าแบบ ตกลงเราทำอาชีพนี้ดีหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งไพ่มันขึ้นเรื่องความเครียดด้วยนะคะเป็นเพราะว่ารายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมีแนวโน้มว่า สิ่งหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นก็คือว่าบางทีในการพูดการสื่อสารในการทำอาชีพของเราเนี่ยเราต้องระมัดระวังคำพูดค่อนข้างมากในกลุ่มคนที่เลือกนะคะกลุ่มคนที่เลือกไพ่กระต่ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องๆถ้าเกิดจะเป็นหมอดูเนี่ยต้องมีการปรับเรื่องคำพูดค่อนข้างเยอะเลยเป็นเพราะว่าในหน้าไพ่มันขึ้นมันบอกว่าพูดแล้วทำให้คนเข้าใจไปได้แบบสองอย่างสองแบบหรือเข้าใจผิดไปในทิศทางอื่นบางทีพูดแล้วทำให้คนเขาเรียกว่าสื่อสารผิดพลาดทำให้คนทะเลาะกันหรือเราไปทะเลาะกับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้เป็นเพราะว่าสื่อแล้ว ทำให้เข้าใจความหมายเป็นคนละทาง ถือว่าคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะจะไม่ค่อยได้สตังค์เท่าไหร่ต้องพูดเลยว่าถ้าถามว่าเป็นหมอดูไพ่ยิปซีดีไหมเราจะพูดถึงเรื่องการเงินใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าการเงินจะกระจัดกระจายได้ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนดังนั้นเนี่ย ถือว่าในคนที่ เลือกชุดลูน่าลาปินเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่นะคะดังนั้นทำเอาชิวๆเพลินๆนึกอยากจะดูวันไหนก็ดูอย่างนี้ดีกว่านะคะอาจจะไม่ใช่ปีที่เหมาะที่จะทำอาชีพนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องที่2นะคะในกล่องที่2ก็คือ Cat Tarot นะคะเรามาดูกันว่าคนที่เลือก Cat Tarot เนี่ยถามบอกว่า ดูไพ่ยิปซีเป็นอาชีพจะดีหรือเปล่านะคะ ก็ปรากฏว่า ไพ่ขึ้นอาจจะเห็นว่ามันมีไพ่เดทอยู่ก็อย่าเพิ่งตกใจแสดงถึงความยากในช่วงแรกเป็นเพราะว่ามีอะไรคะมีไพ่ ขอโทษค่ะมือค้อมไปตะกี้นี้เลยบังเต็มที่ มีไพ่10ดาบไพ่เดทจัตติกแล้วก็ไพ่9ถ้วยนั่นแสดงว่าการศึกษาในช่วงแรกนะคะการศึกษาในช่วงแรกก็ยาก พอผ่านช่วงยากไปก็รู้สึกสนุกสนานกับการเรียนในเรื่องของไพ่พอทำเป็นอาชีพสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกเครียดได้2อย่างคือรู้สึกเครียดกับปัญหาของคนที่เข้ามาให้เรารับฟังให้เราช่วยในการแก้ไขกับเครียดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเงินไม่ตรง ไม่ได้อย่างที่คาดคิดเท่าไหร่ คือถ้าเกิดว่าคนที่เลือกไพ่แมวเนี่ยเลือกไพ่แบบ Cat Tarot เนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้าในลักษณะแบบเนี้ย แสดงว่าแบบจะต้องแบบ ฝึกค่อนข้างเยอะ ฝึกค่อนข้างเยอะในเรื่องคำพูดแต่คนละอย่างกันนะคะอันนี้คือจะเป็นลักษณะการพูดเอาใจลูกค้ามากเกินไปจึงทำให้ลูกค้าหายเป็นเพราะว่าดูแล้วมันจะไม่ตรงใช่ไหมคะส่วนไอ้ cat ส่วนไพ่แบบว่ากระต่ายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าอาจจะพูดตรงพูดแรง ทำให้แบบลูกค้ารู้สึกเกลียดหน้าได้ใช่ไหมคะแต่กลายเป็นว่า Cat Tarot เนี่ยพูดเอาใจ safe มากอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ หน้าไพ่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก็พูดแบบเอาใจเกินไปจนทำให้แบบลูกค้าแบบผิดใจได้เลยนะคะดังนั้นก็ถือว่าแบบ ในไพ่ชุด Cat Tarot ก็ เหมือนกับว่าถ้าจะดูเป็นอาชีพพอดูได้แต่ เอาตามความเป็นจริงนะคะอย่าถนอมน้ำใจลูกค้ามากเกินไปจนทำให้ตัวเองแบบ กลายเป็นคนดูไม่ตรงอ่ะเป็นเพราะบางทีเราจะแบบถนอมน้ำใจไม่อยากให้เขาเสียใจใช่ไหมคะไอ้มาดูเซตสุดท้ายนะคะอีกาทารอตนะคะ มาดูกันว่าถ้าเราดูไพ่ยิปซีเป็นอาชีพแล้วเลือกเซตอีกาทารอตนะคะจะดีหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าในคนที่เลือกเซตอีกาทารอตเนี่ย ในหน้าไพ่นี้นะคะมันขึ้นสวยทีเดียวนะเห็นไหม9เหรียญแสดงว่าอดทนนิดนึงทำประมาณปีกว่าๆแต่ต้อง present อย่างสม่ำเสมอนะคะ มันขึ้นบอกความยากลำบากจะอยู่ในปีแรกของการทำนะคะปีแรกของการทำอาชีพแล้วก็พยายามสื่อสารพยายามทำประชาสัมพันธ์นะคะทำก็เรียกง่ายสื่อสารคุยกับผู้คนบ่อยๆคุยกับผู้คนก็คือคุยกับลูกเพจเราหรือคนที่ติดตามเราบน YouTube หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้คือทำสม่ำเสมอ present ผลงานออกคอนเทนต์ตลอดนะคะในนี้ผลลัพธ์ออกมาดีนะคะนั่นก็กลายเป็นว่า อีกาทารอตนี่ทำเงินนะคะก็ถือว่าระยะยาวก็ถือว่าโอเคทีเดียวดังนั้นเราสรุปหน้าไพ่กันได้แล้วนะคะ สำหรับชุดกระต่ายทารอตนะคะก็คือระมัดระวังเรื่องการพูดเราพูดไปพูดมากลายเป็นทะเลาะกับลูกค้าได้เป็นเพราะว่าเราพูดอาจจะแรงเกินไปส่วน แล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะไม่ใช่ปีที่เหมาะที่จะเป็นหมอดู ส่วน Cat Tarot เนี่ยคนที่เลือก Cat Tarot ก็ต้องบอกว่าทำเป็นอาชีพได้นะ แต่อย่าเกรงใจลูกค้ามากเกินไปนะคะ เกรงใจลูกค้ามากเกินไปกลายเป็นดูเอาใจกัน save ความรู้สึกลูกค้ามากกลายเป็นดูไม่ตรง พอดูไม่ตรงก็เลยลูกค้าหาย ดังนั้นก็แค่ปรับวิธีการนะคะ ส่วนอีกาทารอตนี่ดีมากเลยค่ะ ขึ้นเงินนั่นแสดงว่ามันจะมีช่วงลูกค้ามาลูกค้าหายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถือว่าทำเป็นระยะยาวได้นะคะ มีการ ได้เงินต่อเนื่องอ่ะจะมากจะน้อยก็คือแบบอาจจะมีช่วงใดช่วงหนึ่งแบบได้เงินเยอะเลยแล้วบางช่วงก็จะนิ่ง ซึ่งก็เป็นตามสภาวะตลาด แต่ที่แน่ๆนะคะในการทำอดทนช่วง 1 ปีแรก 1 ปีแรกของคนที่กลุ่มที่เลือกอีกาทารอตเนี่ย อาจจะ เหมือนกับว่ายังไม่เห็นลาภผลเงินทองชัดเจน แต่หลังจากนั้นน่ะจะมีฐานกลุ่มลูกค้าทำให้สามารถแบบอยู่ไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอีกาทารอตก็ยังจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าคุณต้องแบบทำคอนเทนต์สม่ำเสมอเรียกง่ายๆว่าต้องขยันมากนะคะ ทำคอนเทนต์มีการสื่อสารกับลูกค้าตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำหลายๆช่องทางด้วยก็จะทำให้สามารถไปได้รอดในอาชีพนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวน้องๆก็มาคุยกันนะคะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะว่าน้องๆเองเลือกไพ่กล่องใดนะคะ ว่าจะเป็นกระต่ายเป็นแมวหรือว่าเป็นอีกานะคะเอาละค่ะจบแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนใดนะคะที่ชอบนะคะที่ชอบคลิป Pick a Deck Pick a Card หรือแม้แต่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้ไพ่ยิปซีจากพี่ kratibnoi นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ได้นะคะ ส่วนท่านใดจะเรียนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่ สามารถสมัครกันเข้ามาได้ที่ Line Official @trendytarot ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ